สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยดีวิถีไทยนะครับ ศึกจิตเมืองนนท์ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งจะถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนะครับ ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยอตกสาม คู่แรกนั้นจะเป็นมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์พบกับทางด้านเพชรช่องจอมบอลมหาชัย ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ คู่ที่สองของรายการก็จะเป็นพริกไทยดำศิษย์ป๋าโอหรือเจ้าพริกไทยดำสสต้อยแปดริ้ว วันนี้พบกับทางด้านแสนเฮงศิษย์หนึ่งอุบลที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ และคู่ที่สามคู่รองคู่เอกของรายการนั้นก็จะเป็นบารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยว พบกับทางด้านเพชรวีโว่คลิกคลับมวยไทยที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้เป็นยอดกฤษดายุทธชนบุรี หรือเจ้ายอดกฤษดาสอสมหมายวันนี้ตอมหนักให้สองปอนด์กับคู่ปรับเก่าซึ่งคู่นี้เคยชกกันมาแล้วก็เสมอกันนะครับไฟสุดท้ายที่เวทีมวยอตกแห่งนี้ กับชาติมังกรชห้าพยัคฆ์นะครับที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ หลังคู่เอกก็จะเป็นเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองพบกับทางด้านเพชรทองอันเชียงรายที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์ และปิดท้ายรายการด้วยคิวทองดาบเก๋เพชรเกษมพบกับทางด้าน พรเกษมเล็กสอสามร้อยยอดคู่นี้น้ำหนักร้อยปอนด์นะครับ อย่าลืมนะครับแฟนคลับท่านใดที่กำลังมองหามวยพักยกผมขอแนะนำนะครับ เอส พี เค สองสี่ มวยพักยกระบบใหม่ราคาสนามออกตัวได้ตลอดเวลาไม่ผิดหวังนะครับ เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับมาดูมวยรักมวยชอบของผมนะครับคู่แรกนั้น มะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์กับทางด้านเพชรช่องจอมบอลมหาชัย คู่นี้พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับ มะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ก็ อยู่ จังหวัดสุรินทร์นะครับเด็กหนุ่มอายุยี่สิบปีตัวนี้ซ้ายหนักแรงครับหมัดหนักศอกคมโดยเฉพาะตีนซ้ายหมัดซ้ายในเชือกขนมกินได้ครับตัวนี้สูงยาวนะครับฝีมือดีหลักเหลี่ยมดี หรือชื่อเดิมก็คือเพชรศิริโชคต่อหลักชัยนะครับฟอร์มหลังก็มีแพ้น็อกยกที่สี่ฟ้าขนองโตโยต้าระยอง แล้วก็มาชนะน็อกยกแรกขุนศึกสอประวัติเมือง ไฟสุดท้ายก็มาชนะน็อกยกที่สองยอดอัศวินแอสสันปาตองนะครับ วันนี้มาเจอกับทางด้านเพชรช่องจอมบอลมหาชัย หรือเจ้าก้องมงคลที่เอ็นมวยไทยนะครับซ้อมอยู่ค่ายววังพรม อายุสิบเก้าเข้ายี่สิบปีเหมือนกันครับจากสุรินทร์ตัวนี้จากสุรินทร์เหมือนกันนะครับ เป็นมวยขวานะครับเข่าในแข็งแกร่งครับเดินจับเดินตี หมัดหนักศอกคมตีนหนักแรงครับตัวนี้ฟอร์มหลังก็มีแพ้นอกยกที่สามเพชรท่าจีนสิทธิ์กำนันหนึ่งนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าสตังทองชอห้าพยัคฆ์สุดท้ายก็มาแพ้คะแนนให้กับรุ่งราวีอัจฉริยะประดิษฐ์นะครับเจอใหญ่เจอยาวแล้วก็มาแทน พ่ายคะแนนให้กับรุ่งราวีนะครับ ก่อนหน้านั้นเคยชนะรุ่งราวีมาไฟนี้มาแทนแล้วก็แพ้คะแนนไป ก้องมงคลหรือเจ้าเพชรช่องจอมนี่ตีนขวาหนักแรงครับเดินจับเดินตี แต่ว่าเจอแต่มวยตัวใหญ่ๆครับช่วงหลังวันนี้เจอกับมะเฟืองซึ่งตีนซ้ายหนักแรงหมัดหนักศอกคมนะครับ แต่ว่าเข่าเนี่ยเป็นทางด้านก้องมงคลหรือเพชรช่องจอมได้เปรียบ เพชรช่องจอมต้องเดินเข้าหาครับเดินต่อยท้องต่อยหน้าเดินจับเดินตี แต่ว่าเข้าไปก็เจอก็น่าจะเจอแข้งซ้ายเจอหมัดซ้าย แต่ว่ามวยคู่นี้นะครับถ้าใครเดินผมมองว่าคนนั้นจะได้เปรียบ ส่วนตัวผมนะครับ ยังเชื่อในความหนักแรง หมัดหนักตีนซ้ายหนักแรงของทางด้านมะเฟืองลุ้นนับนอกได้นะครับเกมสั้นเกมยาวไม่เสียเปรียบ และก็น่าเสือเกียรติทรงฤทธิ์ที่นี่ไม่เป็นรองนะครับคู่แรกเปิดหัวมาผมให้วิธีมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ลุ้นนับนอกได้ครับเกมสั้นเกมยาวไม่เสียเปรียบ มาดูคู่ที่สองของรายการนะครับพริกไทยดำศิษย์ป๋าโอหรือเจ้าพริกไทยดำศิษย์คุณมะนะครับวันนี้พบกับทางด้านแสนเฮงศิษย์หนึ่งอุบล พริกไทยดำศิษย์ป๋าโอหรือพริกไทยดำศิษย์คุณมะนะครับพี่ชายของน้องบิวศิษย์ป๋าโอ เด็กหนุ่มจากจังหวัดสระแก้วนะครับอายุสิบเก้าปี ตีนหนักแรงครับเดินบู๊ตลอดครับตัวนี้ต่อยหมัดเตะขาแรง รุนแรงทุกลูกครับฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกยกที่สามเขี้ยวเสน่ห์ พอปิ่นมณี วันนั้นเจอยาวเจอใหญ่แต่ว่าทางด้านเขี้ยวเสน่ห์ โดนหมัดโดนศอกไม่ได้ครับวันนั้นก็พ่ายน็อกมา โดนนับแปดแล้วก็โดนยำ พ่ายน็อกในยกที่สาม ไฟต่อมาก็มาชนะน็อกยกที่สี่เจ้าทรงปืนจิตสารยาทรงปืนก็เหมือนกันครับสูงยาวใหญ่ วางแข้งตูมตูมแต่ว่าเวลาโดนหมัดโดนเข่าโดนศอก โดนแล้วอยู่ไม่ได้ครับพ่ายน็อกไปยกที่สี่เหมือนกัน สรุปแล้วคือพริกไทยดำเนี่ยต่อยนับน็อกมาตลอด มาเจอคู่ชกนะครับวันนี้แสนเฮงศิษย์หนึ่งอุบลนะครับสิบเก้าปีเช่นกัน สูงยาวนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรตัวนี้ฝีมือล้วนๆรวดเร็วตีนขวาหนักแรงเตะแล้วพับเตะแล้วคาครับลูกชายของ หนึ่งอุบลศิษย์เลือดชัยนะครับหรือเจ้าตนเป๋ ฝีมือดีครับตัวนี้หนักแรงครับ ลูกเหลี่ยมลูกกระตุกตีนขวาวางแข้ง เหมือนพ่อเปียบนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติชูไทยนะครับ วันนี้นะครับคู่นี้เจอกันหนึ่งร้อยสามสิบสาม สูสีนะครับ พริกไทยดำนี่เดินเตะขาต่อยหมัดวางแข้งลำตัวแข็งแกร่งแข็งแรงครับไล่แขน ศอกระยะประชิดฟันได้หนักได้แรง เข่าในแข็งแกร่งหมัดหนักศอกคม แต่วันนี้เดินเข้าหานะครับแสนเฮงเนี่ยเป็นมวยที่มีอาวุธหลักเหลี่ยมดีฉลาดรวดเร็วฝีมือดีเหมือนพ่อนะครับ แข้งขวาวางเตะแล้วพับเตะแล้วคา วันนี้ต้นๆเนี่ยอันตรายหน่อยนะครับเพราะว่าเจอหมัดเจอศอกเจอลูกหนักลูกแรงของทางด้านพริกไทยดำ แต่ว่าคงจะหนีตัวรอดก็ได้นะครับฝีมือความฉลาดหลักเหลี่ยมของทางด้านแสนเฮงวันนี้ ทางด้านหนึ่งอุบลคุณพ่อนี่คงจะเตรียมตัวมาดี คู่นี้นะครับผมอยากให้ลงทุนลองไปที่แสนเฮงศิษย์หนึ่งอุบล ฝีมือดีนะครับไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกล่วงหล่นท้ายๆ น่าจะตัวรอดได้ครับคู่ที่สามของรายการนะครับบารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยวพบกับทางด้านเพชรวีโว คลิกคลับมวยไทยนะครับที่หนักหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ เจ้าบารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยวหรือเจ้าเพชรสำเร็จอบต.หนองยางทอยนะครับ มวยอาวุธหนักแรงครับตัวนี้เตะขาต่อยหมัดศอกระยะประชิดฟันได้หนักได้แรงครับ ฟอร์มหลังของทางด้านบารมีก็มี ชนะน็อกยกที่สามภูตะวันเพชรอะไหล่ซิ่งนะครับ แล้วก็มาแพ้น็อกยกที่สี่เมืองซับในเพชรทุ่งสงวันนั้นเจอใหญ่เจอยาวต้านไม่อยู่นะครับ ไฟสุดท้ายก็มาชนะน็อกยกที่หนึ่งเดือนจิตเมืองนนท์นะครับอาวุธหนักแรงครับต่อยท้องสลับใบหน้าลูกเตะขาแรงครับลูกตัวนี้ลุ้นน้ำนอกได้ตลอดนะครับ ซ้อมอยู่ที่ซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับ มาดูทางด้านเพชรวีโว่ คลิกคลับมวยไทยหรือทางด้านพญาเสือดำสอนายเดชนะครับตัวนี้ก็จากกำแพงเพชรอายุยี่สิบแปดปี ตีนหนักแรงเช่นกันนะครับหัวหน้าค่ายก็เป็นสุภาพสตรีเจน้ำหวานนะครับค่ายนี้ก็อยู่ที่ลาดกระบังนะครับ คือคุณ น้ำหวานเจน้ำหวานคุณสุธาทิพย์ สันตินาคนะครับเป็นอดีตแอร์โฮสเตสการบินไทยนะครับก็มาทำคลิกคลับมวยไทยนะครับเพื่อสอน วิชาการต่อสู้วิชามวยไทยให้กับ เยาวชนและก็ผู้ที่สนใจในวิชาการต่อสู้ความรู้เรื่องมวยไทยนะครับที่เขตลาดกระบัง ก็มีทางด้านเพชรวีโวนะครับเป็นผู้ฝึกสอนให้ ฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกยกที่สามแมกนัมโตโยต้าระยองนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรสีคิ้วสิทธิ์คุณมะ เป็นมวยหนักแรงเช่นกันนะครับแต่ว่าการชกแบบมวยไทย ระบบห้ายกเป็นทางด้านบารมีที่สม่ำเสมอกว่านะครับรูปร่างใกล้เคียงกันมวยคู่นี้ ส่วนตัวผมนะครับยังชอบไปที่บารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยวหรือเจ้าเพชรสำเร็จอบต.หนองยางทอยนะครับหนักแรง ลุ้นนับนอกได้แต่คู่นี้ไม่ห่างนะครับคู่เอกของรายการนะครับ วันนี้ ตอมหนักให้สองปอนด์นะครับระหว่างเจ้ายอดกฤษดายุทธชลบุรีวันนี้พบกับทางด้านชาติมังกรชอห้าพยัคฆ์ หรือเจ้าเพชรงามเกียรติกำพลนะครับ วันนี้ต่อยน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกต่อหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับคู่นี้ชกกันมาเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมานะครับ คู่นี้เบียดกันมาแต่ว่ายกสี่เนี่ยยอดกฤษดาได้ลูกหนักลูกแรง ลูกเข่าในเนื้อเนื้อเน้นๆลูกกดหัวแทงนะครับ แต่ว่ายกห้าเนี่ยมาผ่อนเกม ทำเอาทางด้านชาติมังกรเนี่ยขยันวางแข้งนะครับและกรรมการก็ให้ทั้งคู่เสมอกันไป วันนี้มาพบกันใหม่น้ำหนักเดิมนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกต่อหนึ่งร้อยสามสิบแปด ยอดกฤษดายุทธชลบุรีนะครับหรือเจ้ายอดกฤษดาสอสมหมายนะครับ ตัวนี้อดีตแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ของที่ราชดำเนินนะครับ เจ้ายอดกฤษดายุทธชลบุรีนะครับเป็นเด็กหนุ่มจาก อำเภอขามสแกแสงจังหวัดโคราชนะครับหยุดไปปีเศษๆนะครับกลับมาหายใจไว้สองไฟ กลับมาก็มาแพ้คะแนนเจ้าตีโต้หอยหวานโภชนา แล้วก็มาเสมอเจ้าชาติมังกรชห้าพยัคฆ์นะครับคู่ชกวันนี้ เดิมนั้นเป็นมวยที่หมัดหนักศอกคมนะครับตีนหนักตีนแรงเข่าในแข็งแกร่งแทงยัดแทงแรงแทงลึกนะครับตัวนี้ ฝีมือดีจิตใจห้าวหาญนะครับแต่ว่ากลับมา ช่วงนี้กลับมาใหม่ๆร่างกายก็เริ่มเข้าที่นะครับ มาเจอกับทางด้านชาติมังกรชห้าพยัคฆ์หรือเจ้าเพชรงามเกียรติกำพล ตัวนี้ยี่สิบเอ็ดปีจากศรีสะเกษนะครับ เป็นมวยตีนหนักแรงครับ หมัดหนักศอกคมขยันออกอาวุธแต่ว่าการผ่านมวยวันนี้เป็นรอง ฟอร์มหลังก็มีแพ้น็อกยกที่สี่พลัดน้อย ที บี เอ็ม ยิม แล้วก็มาแพ้น็อกยกที่สี่ฉัตรเพชรสจต้งปราจีน ไปสุดท้ายก็มาเสมอกับทางด้าน ยอดกฤษดายุทธชลบุรีคู่ชกวันนี้นะครับ คู่นี้เจอกันใหม่อีกครั้งเนี่ย ยอดกฤษดายุทธชลบุรีแกร่งกว่าเยอะครับหมัดหนักศอกคม ลูกเข่าในนี่แข็งแกร่งล็อกตีเหนียวแน่นนะครับหมัดหนักศอกคมเชื่อขนมกินได้เช่นกัน วันนี้นะครับวางแผนเกมการชกดีๆอาศัย กระดูกที่เหนือกว่าแล้วก็ร่างกายเริ่มกลับเข้าที่ ผมให้เป็นทีเด็ดนะครับยอดกฤษดายุทธชลบุรีเป็นทีเด็ดของรายการวันนี้ สรุปมวยรักมาชอบผมวันนี้นะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่มะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ ตีนซ้ายหนักแรงนะครับเกมสั้นเกมยาวได้เปรียบรุนนับน็อกได้ครับหนักหน่วงรุนแรง ให้เป็นทีเด็ดรายการนะครับเปิดหัวมาคู่แรกมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ลุ้นนับน็อกครับ คู่ที่สองนั้นผมชอบไปที่แสนเฮงศิษย์หนึ่งอุบลนะครับลูกชายของเจ้าตนเปียศิษย์หนึ่งอุบลจากอุบลราชธานี ฝีมือดีครับวันนี้เจอหนักแรงอย่างพริกไทยดำ ไม่แลกไม่ปราทาครับถอยตั้งรับ ใช้เหลี่ยมใช้ทรงใช้ความรวดเร็วน่าจะตัวรอดได้ท้ายๆครับ ส่วนคู่ที่สามนั้นผมชอบไปที่บารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยว หรือเจ้าเพชรสำเร็จอบตหนองยางทอย ต่อยมวยไทยมวยห้ายกอยู่เป็นประจำการเตรียมตัวดีร่างกายดีกว่านะครับลุ้นนับน็อกได้เช่นกันผมชอบไปที่บารมีซูจิบะหมี่เกี๊ยว และคู่เอกของรายการวันนี้เป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับเจ้ายอดกฤษดาสอสมหมายครับหนักแรงเขาเกมกลับมาหายใจไว้สองไฟแล้วร่างกายเริ่มกลับเข้าที่ดีกว่าทุกกระบวนท่านะครับวันนี้ไม่ผ่อนเกมไม่ปล่อยให้คู่ชกวางแข้งเปล่าๆฟรีๆวันนี้ยอดกฤษดายุทธชลบุรีเป็นทีเด็ดของรายการของผมวันนี้อีกตัวนะครับ แฟนคลับของผมนะครับที่กำลังมองหามวยลายพักยกอยู่นะครับขอแนะนำ แอท พี เค สองสี่ นะครับเป็นลายระบบออโต้นะครับระบบอัตโนมัติรวดเร็วทันใจ แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับการันตีเรื่องความมั่นคงในด้านการเงินนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเข้าไปสมัครได้เลยนะครับฟรีนะครับย้ำว่าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเข้าไปดูจุดดีจุดเด่นของที่แห่งนี้ นำไป ปรับปรุง นำไปแก้ไขปรับเปลี่ยนนะครับ เพื่อเป็นหนทางหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับคุณดุสิตราชสุวรรณนะครับคุณอุดมศักดิ์รัตนบรรจง คุณอมรสแกราบจากลพบุรีนะครับสทสืบพระจากเขาสวนกวางขอนแก่นนะครับเสียคำลาโฮมสเตย์จากร้อยเอ็ด แล้วก็มีสุวิทย์น้อยทวีรีพลจากอุบลราชธานีอาจารย์แจ็คจากเมืองร้อยเอ็ดนะครับ คุณนำชัยวิทยาพานิชชัย น้องซาชานะครับลูกชายจากอุบลนะครับชาคริตมุนคำน้อยคุณประสิมโพชำนาญปรีชาสมุทรรำนะครับ แล้วก็มีคุณนิเวศอินทรามคุณสุภชัยแสงปัญญา คุณพานิชตาเมืองนะครับธีรพงษ์จำปาภู จุฬารัตน์สุวรรณวงศ์นะครับเชิดชัยกันภัยคุณอดุลนะครับเสกสรรศูนย์เจ็ดเก้าแปด แล้วก็คุณเจริญเพชรเมืองสุดท้ายก็คุณดนัยภูมิรินทร์นะครับพอลืมน้องชายอีกคนครับ เอาเคนคนโก้จากประไทยนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับกำลังใจขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ